สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้ลงคลิปแชร์ประสบการณ์สร้างบ้านหลังแรกไปครับ ก็มีเพื่อนๆสนใจสอบถามเกี่ยวกับวิธีการเลือกช่างนะ ก็จะแนะนำอย่างนี้ครับ อย่างที่ผมใช้นะครับ อันดับแรกเลยคือ สอบถามเพื่อนฝูงครับนะที่เคยใช้บริการไม่ว่าจะเป็นช่างคนนั้นคนนี้ ที่เรามองดูแล้วว่ามันเข้าท่านะก็ ลองให้เพื่อนช่วยติดต่อให้ครับ อันนี้สำคัญนะเพื่อนมีไว้ก็ใช้เป็นประโยชน์นะครับ <laughs> แล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของแหล่งที่มา เราต้องรู้แหล่งที่มาของช่างชัดเจนครับ บ้านอยู่แถวไหนครับ เวลาเรามีปัญหาจะได้ตามตัวถูก ไม่ใช่ว่าจ่ายเงินเสร็จแล้วช่างหายเงียบครับ อันนี้ก็สำคัญนะ ส่วนเรื่องฝีไม้ลายมือเนี่ย เราดูคร่าวๆได้ครับ แต่เวลาจริงแล้วเนี่ย มันจะมีกรณีที่ผู้รับเหมาเนี่ยเขามีทีมช่างหลายหลายชุดนะครับ อาจจะไม่ได้ช่างชุดเดียวที่เราเห็นตามรูปนะครับ ฉะนั้นเน้นคือเราต้องหาข้อมูลด้วยนะ เวลาจะสร้างบ้านเนี่ย มีแค่เงินอย่างเดียว บางครั้งนี่สร้างไปก็เสียหายนะครับ ไม่คุ้มค่าเงิน ก็พยายามหาข้อมูลครับจากแหล่งต่างๆ YouTube Google อะไรก็นั่นแหละครับ จุดนั้นจุดนี้วัสดุอุปกรณ์ครับ ควรหาข้อมูลไว้บ้าง ต่อให้ไม่เป็นเลยเนี่ยก็พยายามนะครับนะ ไว้ผมจะมาทำคลิปยาวๆให้ฟังครับ อันนี้มันเป็นคลิปสั้นลงได้แค่นี้นะครับก็ฝาก